สวัสดีครับ ก็กลับมาพบเช่นเคยนะครับสำหรับ Crypto Technical นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นแผนการเทรดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับผมเช่นเคยนะครับ ครับแน่นอนนะฮะตัว Anchor USDT ก็ ภาพรวมเนี่ยตอนนี้นะครับก็ยังเป็นขาลงที่ยังไม่จบ นะครับแล้วก็ณขณะนี้นะครับก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวใดๆนะครับถึงแม้ว่านะครับตัว Anchor เนี่ยครับนะฮะถ้าถ้าสังเกตดูเนี่ยนะฮะก็จะเห็นได้ว่ามัน ได้ ทำการ break out ตัวเทรนขาลงมาแล้วนะครับเส้นเส้นสีขาวนะครับจะเห็นเป็นเส้นเทรน ขาลงทีนี้นะครับเมื่อวันก่อนนะครับที่ผม ได้ ให้แนวทางนะครับว่าทิศทางเนี่ยนะครับที่คาดการณ์นะครับว่า Anchor เนี่ยถ้ามัน break out มาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับก็มีอยู่สามทิศทางนะครับก็คือทิศทางแรกนะครับในส่วนของ ทิศทางเส้นสีเหลืองลูกศรสีเหลืองครับก็คือว่ามันเบรกปุ๊บก็ไปเลยนะครับพุ่งขึ้นเลยนะครับทิศทางที่สองนะครับก็คือเป็นทิศทางเส้นสีเขียวครับ นะคือ break out ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็ลงไปนะฮะเพื่อไปทดสอบ บริเวณเส้น แนวรับของตัว เส้นเทรนขาลงนะครับเสร็จแล้วก็จะมีการ กลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับกับเส้นทางที่สามเนี่ยนะครับที่คาดการไว้คือเส้นเส้นทางสีแดงคือทำไมครับ คือหลุดออกมาแล้วเนี่ยไซด์เวย์ นะครับไม่มีการ ตกลงไปหรือขึ้นไปนะครับก็สวิงตัวอยู่กับที่นะครับไม่ไปไหน นะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมผมไม่ได้มาวิเคราะห์นะครับนะครับก็ต้องขอโทษท่านนักลงทุนด้วยนะครับในส่วนนี้ครับก็หยุดไปวันหนึ่งนะฮะ ทีนี้เนี่ย ก็กลับมาดูวันนี้นะครับก็ ทิศทางของ Anchor เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในช่วง Sideway นะครับคือ break ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ลงไป test นะตัวเส้นเทรนแนวรับ ขาลงเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็มีการ sideway swing อยู่ในกรอบแคบๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย ตัว เนื่องจากโมเมนตัมของกราฟ day เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นขาลงอยู่นะฮะแต่ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับก็ ชี้ชัดนะครับว่ามีการ sideway ครับผม ถามว่าโอกาสในการที่ ตัว Anchor เนี่ยนะครับมันจะสามารถขึ้นไปได้ไหมณตอนนี้ยังยังไม่เห็นภาพที่จะตอบเช่นนั้นได้นะครับแต่ก็ได้ให้แนวทางว่า ตัวราคาเนี่ยนะครับนะครับมันก็ไม่ควรที่จะ ต่ำกว่าโซนแนวรับสีแดงนะครับ หรือจริงๆเลยนะครับก็คือไม่ควรจะต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ดอลลาร์นะครับผมถ้าต่ำไปกว่านี้นะครับก็ ก็น่าลุ้นนะครับว่าภาพการขึ้นต่อเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า รูปทรง ที่ไม่ใช่รูปทรงนะครับโทษทีรูปที่รูปที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับตอนนี้มันเป็นขา ขาขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ย่อเป็นขาลงเนี่ยภาพลักษณะเนี้ยถ้ามองจับทฤษฎีของ Elliott Wave มามองครับ ผมก็จะมองได้ว่าอันเนี้ยมันเป็น wave หนึ่ง ครับ wave ขาขึ้นเนี่ยเป็น wave ที่หนึ่งครับพอหมดหมด wave ที่หนึ่งเสร็จปุ๊บนะครับก็จะลงสู่ wave ที่สองซึ่งเป็น wave ขาลง ทีนี้ wave ขาลงเนี่ย wave สองเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ควรที่จะหลุดไปต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของ wave หนึ่งไม่งั้นทรงมันไม่สวยนะครับมัน จริงๆมันมันไม่ใช่มันไม่สวยนะครับคือมันจะ ผิดรูป ลักษณะนะครับตามทฤษฎีของ Elliott Wave ก็จะก็ Elliott นั้นก็จะไม่เกิดขึ้นจริงนะครับ นะในส่วน ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะฮะ กลยุทธ์ ในวันนี้นะครับถ้าท่านจะเล่นนะครับ นะครับก็สามารถที่จะเล่นได้อีกเช่นกันนะครับแต่ก็เป็นกรอบ นะครับผมจะไม่ให้เป็นโซนนะครับอันนี้ผมจะให้เป็นแนวรับแนวต้าน ครับ แนวต้านนะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด ดอล สองจุดหนึ่งแปดห้า ดอลลาร์นะครับผมแนวรับอยู่ที่ สองจุด ศูนย์เจ็ดศูนย์ ดอลลาร์นะครับผมนะฮะ ก็ ถ้านักถ้านักลงทุนเนี่ยนะครับต้องอาศัยจังหวะนะครับ การการเล่นรอบนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าทำไงฮะสามารถที่จะเล่นได้ทั้งขา buy และขา sell นะครับ สามารถที่จะเล่นได้ได้ทั้งขา buy และขา sell ครับก็ concept นะครับในการตั้ง stop loss เนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วไม่ไม่ได้มีหลักการอะไรที่มันซับซ้อนอะไรมากมายนะครับผมเพียงแต่ว่าก็ถ้าสมมติว่า เราจับจังหวะนะครับในการเล่นรอบนะฮะ ก็ นะครับเช่น wave เนี้ยนะฮะเราเห็นเริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวเริ่มเริ่มจะมีมาละครับเราอาจจะรออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับให้มันมี อีกสักแท่งหนึ่งนะครับอีกสิบห้านาทีถัดไปนะฮะ ครับหรือใครใช้กราฟห้านาทีเนี่ยก็ดูที่ห้านาทีครับผมเราค่อยทำไมครับเราค่อยค่อยเข้าถ้าเข้า สมมุติว่าถ้าเข้าณจุดจุดนี้นะครับนั่นหมายความว่าไงฮะ stop loss เนี่ยนะครับก็ไม่ควรจะนะครับ คือต่ำต่ำไปกว่าแท่งแท่งสีแดงนิดหน่อยได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้คือเป็นแนวรับใช่ไหมฮะ แนวรับ ที่ สองจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ stop loss เนี่ยก็ อาจจะตั้งต่ำกว่านั้นหน่อยครับ สองจุดหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับผมประมาณ ในทางกลับกันนะครับถ้าเล่นในฝั่งขา sell นะครับในฝั่งขา sell เนี่ยถ้าเราเห็นละโอเคว่า ครับเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างนี้นะครับ ขอตัวอย่างนะครับ ถ้าเราเห็นว่าตรงนี้มันเป็นกลับตัวเป็นภาพขาลงเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่า แท่งหนึ่งเนี่ยยังไม่เข้านะครับเราจะเข้าประมาณแท่งสองแท่งสามหรือจะรอหรือจะรอนะครับให้ตัวแท่งเทียนนะครับเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ทำไมฮะตัวเส้น เอส เอ็ม เอ แปดครับมันอยู่เหนือนะครับอยู่เหนือกว่าตัวแท่งเทียน ครับก็จะเป็นสัญญาณในการที่เราจะเปิดหน้า sell นะครับผมเป็นสัญญาณที่ชัดเจนทีนี้ stop loss นะครับก็นะฮะ แนวรับเออโทษทีแนวต้านนะครับอยู่ที่เอ่อ สองจุดหนึ่งห้า นะครับผม เราเราก็อาจจะตั้ง stop loss ที่มันเหนือไปกว่านั้นก็คือ สองจุดหนึ่งห้าแปด อันนี้ สองจุดหนึ่งห้าสาม นะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังนะครับผมก็ กะเอา กะประมาณเอานะครับว่ามันจะไม่ควรสูงไปเท่าไหร่เท่าไหร่ครับก็ก็ นะครับจากตัวปลายเทียนไส้เทียนเนี่ยครับก็ไม่ควรสูงมากเกิน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะ เอ่อ เป็นตัวตัดขาดทุนนะครับถ้าเกิดสมมุติว่า หากราคาเนี่ยนะครับมัน มันกลับทิศเปลี่ยนทางนะครับไม่เป็นไปตามที่เราคาด ครับก็จะได้ไม่เจ็บตัวเยอะนะครับผม นะฮะส่วน ครับก็ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ <coughs> คือถ้า ถ้าเราตั้ง เราตั้งสมมติว่าขาบายเนี่ยนะครับเราตั้งมาแล้วใช่ไหมฮะเอ่ออยู่ที่ เอ่อ สองจุดหนึ่งเก้า ใช่ไหมครับ Take Profit เนี่ยครับก็ จะอยู่นะครับไม่ไม่เกินไปกว่า แนว แนวต้านนี้นะครับที่ สองจุดหนึ่งสาม ในทางกลับกันนะครับสำหรับคนที่เปิด เอ่อ sell นะครับผมของฟรีของ future นะครับนะครับก็ตัว stop loss ของคนที่เล่นฝั่ง sell นะครับสมมุติว่าเป็นแท่งแท่งช่วงนี้นะครับ นะฮะก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ สองจุดหนึ่ง ห้าแปด นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย take profit เนี่ยนะครับก็ควรจะอยู่ประมาณที่เอ่อ สองจุดหนึ่งสองสอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับท่านก็สามารถที่จะออกได้ก่อนที่จะถึง take profit นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าสัญญาณการกลับตัวเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็จะให้แนวในการเล่นกรอบที่เป็นไซด์เวย์นะครับ ก็ราคาในวันนี้มันจะสวิงไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะมาก นะครับ ครับจะอยู่ราวๆเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเมื่อวานเนี่ยก็จะเยอะมากกว่านี้หน่อย นะครับผม ก็ส่วนคนที่จะเล่นถือยาวเนี่ยก็ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะ เข้านะครับเพราะว่ายังไม่มีสัญญาณการกลับตัวแม้แต่อย่างใดนะครับผม นะครับ สรุปนะครับแผนกลยุทธ์ของตัว Anchor นะครับวันนี้เนี่ยนะครับ คนที่ถือยาวนะครับยังต้องยังคงต้องรอก่อนครับ ท่านนักลงทุนที่เล่นสปอตสั้นนะครับท่านใช้ สัญญาณการกลับตัวขาขาขึ้นนะครับผมแล้วก็ท่าน สามารถที่จะหยุดได้ตามจุดที่บอกนะครับนะฮะหรือท่านก็ไปทำไมฮะอาจจะหยุดเมื่อเกิดสัญญาณการกลับตัวเป็นขาลงอีกรอบหนึ่งนะครับผม เช่นกันนะครับกับท่านนักลงทุนที่เล่น future นะครับในส่วนของขา buy ขา long ครับผมเช่นเดียวกันเลยนะครับ ส่วนท่านนักลงทุนที่เล่น future ขา sell นะครับผมก็นะครับ รอจังหวะเช่นกันนะครับสำหรับการที่จะเปิดหน้า sell นะครับแล้วก็ stop loss เนี่ยก็ตามช่วงที่ผมบอกได้ยกตัวอย่างไว้นะครับผม ครับก็ให้เป็นแนว concept ประมาณนี้นะครับผม ก็มันจะอยู่ในกรอบแคบๆนะครับไม่ไม่กว้างจนเกินไปครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่า มันเกิดทะลุนะครับเช่นสมมุติว่า คนที่เล่นฝั่ง buy เนี่ยนะครับราคาเนี่ยมันสามารถทะลุแนวต้าน ไปได้นะครับนะฮะไม่ อาจจะไปถึงช่วง หนึ่งจุด โทษทีนะครับ สองจุดหนึ่งแปดห้า เนี่ยนะครับก็ หรืออาจจะไปใกล้ๆอ่ะนะครับก็สามารถที่จะ run ต่อไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องพึงระวังนะครับเพราะว่าในโมเมนตัมกราฟ day เนี่ยยังคงภาพขาลงอยู่นะครับสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงเนี่ยมันมีการที่จะ swing swing ขึ้นนะครับ สวิงขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะอ่อนแรงลงแล้วนะครับผมนะครับเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็กำลังจะตัดนะครับผมส่วนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จริงๆแล้วมันก็ยังมีความขัดกันของสัญญาณนะครับ ก็อาจจะเป็นการภาพการ sideway ครับ ก็ ออกนอกกรอบไม่ได้มากครับผม นะครับก็แนะนำว่าให้เป็นการเล่นรอบ สั้นๆจะดีกว่าครับ ก็สำหรับแผนในการเทรดในวันนี้นะครับของ Anchor เนี่ยนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดแผนดีๆอย่างนี้ในทุกๆวันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ